สวัสดีครับ ผมชื่ออัลฟ่า วันนี้ผมจะมาอ่านพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่หนึ่งครับ การระลึกถึงเหตุการณ์ที่โฮเรบ ข้อความต่อไปนี้เป็นคำที่โมเสสกล่าวกับคนอิสราเอลทั้งสิ้นในถิ่นทุรกันดารฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน ณ ที่ราบข้างหน้าสูบระหว่างปารานและโทเฟล ลาบาน ฮาเซโรธ และดีซาหับ หนทางจากโฮเรบตามแนวเขาเสอีร์จนถึงคาเดชบาร์เนียนั้นเป็นระยะทาง สิบเอ็ด วัน ในวันที่หนึ่งเดือนที่สิบเอ็ด ปีที่สี่สิบ โมเสสได้กล่าวกับคนอิสราเอลตามทุกสิ่งที่พระยาเวห์บัญชาท่านให้แจ้งแก่เขาทั้งหลาย หลังจากท่านชนะสิโหน กษัตริย์ของคนอาโมไรต์ผู้อยู่ในเฮชโบนและชนะโอกกษัตริย์ของบาชาน ผู้อยู่ในอัชทาโรธที่เอเดอีนั้นแล้ว โมเสสได้เริ่มอธิบายธรรมบัญญัตินี้ในแผ่นดินโมอับฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนว่า พระยาเวห์พระเจ้าของเราได้ตรัสสั่งเราที่โฮเรบว่า เจ้าพักที่ภูเขานี้นานพอแล้ว จงหันไปเดินตามทางของเจ้ามุ่งไปยังแดนเทือกเขาของคนอาโมไรต์และที่ใกล้เคียงกันในที่ราบของแดนเทือกเขาและในเนินเชเฟลาและในเกบและที่ฝั่งทะเลแผ่นดินของคนคานาอันและที่เลบานอนจนถึงแม่น้ำใหญ่คือแม่น้ำยูเฟรติส ดูสิ เราได้ตั้งแผ่นดินนั้นไว้ตรงหน้าเจ้าแล้ว จงเข้าไปยึดครองแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์ทรงปฏิญาณกับบรรพบุรุษของเจ้า คือกับอับราฮัม อิสอัค และยาโคบว่าจะให้แก่พวกเขาและแก่เชื้อสายของเขาตามที่ตามมาด้วย และการแต่งตั้งผู้นำประจำเผ่า เวลานั้นข้าพเจ้าบอกท่านทั้งหลายว่า ข้าพเจ้าคนเดียวแบกพวกท่านไม่ไหว พระยาเวห์พระเจ้าของท่านได้ทรงให้พวกท่านทวีมากขึ้น และดูสิ ทุกวันนี้พวกท่านมีจำนวนมากดุจดวงดาวในท้องฟ้า ขอพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านทั้งหลาย ทรงทำให้ท่านทวีขึ้นพันเท่า และทรงอวยพรท่าน ดังที่ทรงสัญญากับท่านแล้วนั้น ข้าพเจ้าคนเดียวจะแบกภาระความยากลำบาก และการวิวาทของพวกท่านได้อย่างไร จงเลือกคนที่มีปัญญา มีความรู้และมีชื่อเสียงในเผ่าของพวกท่าน และข้าพเจ้าจะตั้งเขาให้เป็นหัวหน้าของท่าน ท่านก็ตอบข้าพเจ้าว่า สิ่งที่ท่านกล่าวนั้นดีแล้ว เราควรจะทำ ข้าพเจ้าจึงเลือกหัวหน้าจากทุกเผ่า ซึ่งเป็นคนมีปัญญาและมีชื่อเสียง ตั้งไว้บนหัวหน้าเหนือท่านทั้งหลาย ให้เป็นผู้ปกครอง คนพันคนบ้าง ร้อยคนบ้าง ห้าสิบคนบ้าง สิบคนบ้าง และพนักงานต่างๆ ตามเผ่าของท่าน เวลานั้นข้าพเจ้าได้กล่าวกำชับพวกตุลาการของท่านว่า จงพิจารณาคดีของพี่น้องของท่านและตัดสินอย่างยุติธรรมในคดีความระหว่างชายคนหนึ่งกับพี่น้องของตน หรือกับคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่กับเขา ห้ามลำเอียงในการพิพากษา จงฟังทั้งผู้น้อยและผู้ใหญ่ให้เสมอกัน อย่ากลัวหน้ามนุษย์เลย เพราะการพิพากษานั้นเป็นของพระเจ้า และคดีใดที่ยาก จงนำมาให้ข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะพิจารณาเอง เวลานั้นข้าพเจ้าได้สั่งพวกท่านเกี่ยวกับทุกสิ่งที่ท่านควรทำ อิสราเอลปฏิเสธที่จะเข้าแผ่นดิน พวกเราได้ออกจากโฮเรบ เดินผ่านถิ่นทุรกันดารใหญ่และน่ากลัวตามที่พวกท่านเห็นนั้น เดินไปตามแดนเทือกเขาของคนอาโมไรต์ ดังที่พระยาเวห์พระเจ้าของเราตรัสสั่งเราไว้ และเรามาถึงคาเดชบาเนีย และข้าพเจ้าได้กล่าวแก่พวกท่านว่ามาถึงดินแดนเทือกเขาของคนอาโมไรต์แล้ว เป็นที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของเราโปรดปรานแก่พวกเรา ดูสิ พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงตั้งแผ่นดินนั้นไว้ตรงหน้าท่านแล้ว จงขึ้นไปยึดครองแผ่นดินนั้น ดังที่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านได้ตรัสกับท่านว่า อย่ากลัว หรืออย่าตกใจเลย แล้วท่านทุกคนเข้ามาใกล้ข้าพเจ้า พูดว่า ให้เราใช้คนไปล่วงหน้าเรา และสอดแนมดูแผ่นดินนั้นแทนเรา และนำข่าวเรื่องทางที่เราจะต้องขึ้นไป และเรื่องเมืองที่เราจะไปนั้นมาให้เรา เรื่องนี้ข้าพเจ้าเห็นดีด้วย ข้าพเจ้าจึงเลือกสิบสองคนจากพวกท่านเผ่าละคน แล้วคนเหล่านั้นได้มุ่งหน้าขึ้นแดนเทือกเขามาถึงหุบเขาเอชโคล และสอดแนมดูที่นั่น เขาทั้งหลายได้เก็บผลไม้ของแผ่นดินนั้นติดมือมาให้เรา และนำข่าวมาแจ้งเราว่า ที่ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของเราประทานแก่เรานั้นเป็นแผ่นดินที่ดี แต่กระนั้นพวกท่านก็ไม่ยอมกลับขึ้นไป กลับยังขัดขืนพระบัญชาของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งหลาย และพวกท่านได้บ่นอยู่ในเต็นท์ของตน และพูดว่า เพราะพระยาเวห์ทรงเกลียดชังเรา พระองค์จึงทรงพาเราออกจากแผ่นดินอียิปต์ จะได้มอบเราไว้ในมือคนอาโมไรต์ เพื่อจะทำลายเราเสีย เราจะขึ้นไปที่ไหนกันเล่า พวกพี่น้องของเราก็ทำให้เราเสียใจโดยกล่าวว่า คนเหล่านั้นสูงใหญ่กว่าพวกเราอีก เมืองเหล่านั้นเติบโตและมีกำแพงสูงเทียมฟ้า ยิ่งกว่านั้นเราเห็นพวกคนอานาคอยู่ที่นั่นด้วย แล้วข้าพเจ้าจึงพูดกับท่านทั้งหลายว่า อย่าครั่นคร้ามหรือกลัวเขาเลย พระยาเวห์พระเจ้าของท่านผู้นำหน้าท่าน พระองค์จะทรงต่อสู้เพื่อท่าน ดังที่พระองค์ได้ทรงทำทุกสิ่งเพื่อท่าน ในอียิปต์ต่อหน้าต่อตาท่าน และในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งท่านได้เห็นพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงอุ้มชูท่าน ดังพ่ออุ้มลูกของตนตลอด ทั้งที่พวกท่านไปนั้น จนท่านทั้งหลายได้มาถึงที่นี่ แต่อย่างไรก็ตาม พวกท่านไม่ได้เชื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ผู้ทรงนำทางข้างหน้าท่าน เพื่อจะหาที่ให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งเต็นท์ของท่าน เป็นไฟในกลางคืน เพื่อโปรดให้ท่านเห็นทางที่ควรจะไป และเป็นเมฆในกลางวัน การลงโทษเพราะอิสราเอลกบฏ พระยาเวห์ได้ทรงสดับเสียงพูดของพวกเขา จึงกริ้ว และทรงปฏิญาณว่าจะไม่มีใครสักคนเดียวในชาติพันธุ์ที่ชั่วนี้จะได้เห็นแผ่นดินที่ดีนั้น ที่เราปฏิญาณว่าจะให้แก่บรรพบุรุษของพวกเจ้า นอกจากคาเลบบุตรเยฟุนเน เขาจะเห็นแผ่นดินนั้น และเราจะให้แผ่นดินที่เขาเหยียบย่ำนั้นแก่เขา และแก่ลูกหลานของเขา เพราะเขาได้ติดตามพระยาเวห์อย่างสุดใจ เพราะพวกท่านพระยาเวห์ ก็ทรงพระพิโรธเราด้วยตรัสว่าเจ้าจะไม่ได้เข้าไปในที่นั้นด้วยเหมือนกัน โยชูวาบุตรนูนผู้ยืนอยู่ตรงหน้า เจ้าจะได้เข้าไป จงสนับสนุนเขา เพราะเขาจะพาคนอิสราเอลเข้าไปครอบครองแผ่นดินนั้น ยิ่งกว่านั้น บรรดาลูกน้อยของพวกเจ้าที่เจ้าว่าจะถูกปล้นเอาไปนั้น และเด็กๆของเจ้าที่ในวันนี้ยังไม่รู้จักผิดชอบ จะได้เข้าไปในที่นั่น เราจะให้แผ่นดินนั้นแก่พวกเขา แล้วพวกเขาจะยึดครองที่นั่น แต่ฝ่ายพวกเจ้าจงเดินกลับเข้าถิ่นทุรกันดารตามทางสู่ทะเลแดงเถิด แล้วท่านทั้งหลายจะตอบพวกข้าพเจ้าว่า พวกเขาได้ทำบาปต่อพระยาเวห์แล้ว เราจะขึ้นไปสู้รบ ตามที่พระยาเวห์พระเจ้าของเราทรงบัญชาเราทุกอย่าง และท่านทั้งหลายได้คาดเตรียมพร้อมทุกคน คิดว่าการขึ้นไปยังแดนเทือกเขานั้นเป็นเรื่องง่าย พระยาเวห์ตรัสกับพระเจ้าว่า จงบอกพวกเขาว่าอย่าขึ้นไปสู้รบเลย เกรงว่าพวกเจ้าจะแพ้ศัตรู เพราะเราไม่ได้อยู่ท่ามกลางเจ้า ดังนั้นข้าพเจ้าจึงกล่าวแก่พวกท่าน แต่ท่านไม่เชื่อฟัง กลับขัดขืนพระบัญชาของพระยาเวห์ มีใจอุกอาจขึ้นไปยังแดนเทือกนั้น และคนอาโมไรต์ที่อยู่ในแดนเทือกเขานั้นได้ออกมาต่อสู้และไล่ตีพวกท่านดุจฝูงผึ้งไล่ และได้ฆ่าพวกท่านตั้งแต่เสอีร์จนถึงโฮมา และพวกท่านกลับมาร้องให้เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ แต่พระยาเวห์ไม่ทรงสดับเสียงของท่าน หรือเงี่ยพระกรรณฟังท่าน ท่านทั้งหลายจึงพักอยู่ที่คาเดชหลายวัน ตามเวลาที่ท่านได้พักอยู่นั้น ขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ